สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม RAZER PS นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนโหลดโปรแกรม BlueStacks ที่ผมใช้ในการเล่น Free Fire ในปัจจุบันนะครับ ส่วนตัวโปรแกรมที่ผมใช้ในปัจจุบันนี้ก็จะเป็น Bluestacks Msi 5 pie64 นะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไปที่ใต้คลิปเลยนะครับทุกคน กดดาวน์โหลดเลย ถ้ามันขึ้นแบบนี้ก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับทุกคน เพราะว่าผมไม่ได้ปิดแอนตี้ไวรัสนะครับ ให้ทุกคนกดดาวน์โหลดต่อไปเลยนะครับ พอหลังจากนั้นนะครับให้ทุกคนติดตั้งโปรแกรมมาเลยนะครับ ติดตั้งไปเลย พอติดตั้งเสร็จนะครับ มันก็จะยังเป็น N32 นะครับ N32 นี่เราไม่ได้ใช้นะครับ เราจะไปใช้ตัว pie 64 แทนนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทุกคนไปกดไอ้ที่มันเป็นรูปสมุดเป็นหนังสืออะไรสักอย่างแหละ มุมขวาล่าง แล้วเราก็ทำการกดบวกหน้าจอสร้างหน้าจอใหม่ไปเลยนะครับ เป็นหน้าจอเปล่านะครับผม แล้วก็เลือกเป็น pie 64 นะครับ ต้องเป็น pie 64 เท่านั้นนะครับ เนี่ย แล้วก็หลังจากนั้นให้ทุกคนตั้งตามผมได้เลย พอเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็กดดาวน์โหลดแล้วก็หลังจากนั้นแล้วก็รอไปอีกอย่างเช่นเคยครับ รอรอรออย่างเดียว พอเสร็จแล้วเราก็ลบอันเก่าทิ้งไปได้ครับ N32 เราลบทิ้งไปเลยเพราะเราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว หลังจากนั้นก็ให้ทุกคนล็อกอินอะไรให้มันเสร็จสับเรียบร้อยโหลดเกม Free Fire เราต้องการจะเล่นเราเล่น Free Fire Max หรือว่า Free Fire ธรรมดาเราก็ทำการโหลดมาเลยนะครับ แต่ส่วนตัวผมจะเล่นทั้ง Free Fire ธรรมดาเล่นทั้ง Free Fire Max นะ ผมก็จะทำการโหลดมาทั้ง2อันเลย พอเราโหลดเกมเสร็จแล้วเราก็มาตั้งค่า BlueStacks นะครับผม ตั้งค่าพวก CPU พวกอะไรนะครับ ผมก็จะมาสอนการตั้งค่านะครับ เนี่ย ของผมจะเป็น CPU i9 73 นะครับ ตัว CPU ผมจะมีอยู่ที่ 24 core แล้วก็ 32 thread นะครับ ผมจะทำการปรับไปที่แค่ 6 core เท่านั้นนะครับทุกคน 6 core นะ แล้วก็ส่วนแรมนี่ผมจะปรับไปที่ 10 กิกนะครับ 10 กิกก็คือผมจะใส่เป็นที่ 1096 นะครับผม 1 หรือว่า 10096 นะครับ frame rate นี่ frame rate ก็ปรับให้สุดไปเลยนะครับ แล้วก็เปิดแสดง frame rate ด้วย การแสดงผลนะครับ ความละเอียดนี่ผมจะปรับเป็น 2560 แล้วก็คูณ 1440 นะครับ ส่วนถ้าของใครปรับไม่ไหวก็ผมก็แนะนำปรับที่ 1920 คูณ 1080 ก็พอนะครับผม แล้วก็ DPI นี่ผมก็จะปรับไปที่ 440 นะครับ แล้วก็ส่วนข้างๆอื่นๆก็ปรับประมาณนี้แล้วครับ ปรับตามผมได้เลย ส่วนตรงเนี้ยของใครปรับเป็นฮาร์ดแวร์ได้ ผมแนะนำให้ปรับเป็นฮาร์ดแวร์นะครับ ส่วนตัวผมมันปรับไม่ได้ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็หลังจากนั้นก็มีอะไรปิดได้ก็ปิดไปก่อนครับ เพื่อความเสถียรของ BlueStacks เรานะครับ ปิดไปเลย และก็ที่สำคัญเลยนะครับทุกคนรุ่นโทรศัพท์มือถือเนี่ยผมแนะนำนะครับให้ปรับตามผมเลยนะครับผมตัวที่ผมใช้อยู่นี่ก็จะเป็นตัว ASUS นะครับอันแรกปรับเป็น ASUS แล้วก็อันที่2ก็พิมพ์เหมือนกันครับเป็นพิมพ์เล็กเหมือนกันส่วนรุ่นโมเดลนี้ก็ให้ทุกคนเขียนไปเลยนะครับ ASUS พิมพ์ใหญ่แล้วก็ underscore แล้วก็ AI 2201นะครับหลังจากนั้นก็ให้เราทำการกดบันทึกไปเลยนะครับส่วนตัวนี้เราไม่ต้องไปปรับไม่ต้องไปยุ่งอะไรมันเลยนะทุกคนไม่ต้องเปิดสักอย่างเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับทุกคน BlueStacks เวอร์ชันนี้คือไม่ต้อง root เลยนะครับคือโหลดมาตั้งค่าตามผมปุ๊บเล่นได้เลยไม่ต้อง root เลยนะครับแค่นี้ก็ลื่นพอแล้วถ้าเรายิ่งไป root มันจะทำให้ BlueStacks เราหน่วงผมเคยลอง root ละมันหน่วงมากเลยนะครับมันไม่โอเคมากๆเลยแล้วก็มีแค่นี้นะครับเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็ทำการเข้า Free Fire เข้าเกม Free Fire ไปนะครับเข้าไปขั้นตอนแรกก็ให้เราโหลดทรัพยากรก่อนเลยนะครับโหลดทรัพยากรก่อนโหลดให้มันเสร็จสับเรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็หลังจากนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีอัพปุ่มภายในเกมจาก BlueStacks ตัวเก่ามาใส่ตัวใหม่นะครับให้เราเข้าไปที่ BlueStacks ตัวเก่าของเราแล้วก็หลังจากนั้นก็กดเข้าตั้งค่านะครับตั้งค่าของในเกม Free Fire นะแล้วก็กดอัปโหลดนะครับกดอัปโหลด1ทีนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับให้เราเข้าไปใน BlueStacks ตัวใหม่ที่เราเพิ่งโหลดมาเมื่อกี้แล้วก็เข้าในเกม Free Fire เข้าไปแล้วก็กดเข้าตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับแล้วก็กดดาวน์โหลดมานะครับเพียงแค่นี้เราก็สามารถย้ายปุ่มมาได้แบบสบายโดยที่เราไม่ต้องมาตั้งใหม่ให้เสียเวลาเลยนะครับคุณดูแล้วก็หลังจากนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีย้ายพวกตั้งค่าพวกปุ่มแกน X แกน Y จากตัวเก่ามาตัวใหม่นะครับขั้นตอนแรกก็ให้เรากดไปที่รูปคีย์บอร์ดนะครับเข้าไปใน BlueStacks ตัวเก่าของเรากดไปที่รูปคีย์บอร์ดแล้วก็หลังจากนั้นนะครับให้กด Export มา เลือกไฟล์ที่เราจะออกมานะครับไฟล์ตั้งค่าของเราแล้วก็เราก็เลือกที่ตั้งเลยครับว่าเราจะเอาไว้ตรงไหนพอเสร็จแล้วให้เราเข้ามาใน BlueStacks ตัวใหม่ของเรา กดเหมือนเดิมครับเข้าไปที่รูปคีย์บอร์ดแล้วก็กด Import ครับ กด Import ไฟล์เข้ามาเลือกไฟล์ตั้งค่าของเราที่เราออกมาเมื่อกี้นะครับเพียงแค่นี้เราก็ได้ตั้งค่าจาก BlueStacks ตัวเก่ามาตัวใหม่แบบสบายบือโดยที่ไม่ต้องตั้งค่าอะไรอีกเช่นเคยนะครับผมแล้วก็ส่วนตั้งค่าในเกมผมก็จะตั้งเป็นประมาณนี้นะครับพวกกราฟิกอะไรผมก็จะตั้งเป็นสุดทุกอย่างเลยนะครับเปิดเงาแล้วก็เปิด High Frame Rate เนี่ยส่วนถ้าคอมใครไม่ไหวผมแนะนำนะครับ Shadow นี่ให้ปิดไปเลยก็ได้นะครับมันก็ทำให้ lag เหมือนกันนะ Shadow น่ะทำให้ lag มากเลยนี่นะครับส่วนตั้งค่าในเกมผมก็จะปรับเป็น0ให้หมดเลยนะครับแล้วก็ส่วนตั้งค่าแกน x แกน y นะครับผมก็จะปรับอยู่ที่แกน x ก็ 0.11 นะครับส่วนแกน y ก็ 1.13 นะครับบิตก็เป็นบิต2นะครับแล้วก็ส่วน DPI เมาส์ผมก็จะปรับอยู่ที่ 1,300 นะครับเมาส์ที่ผมใช้อยู่ก็จะเป็นเมาส์ของ Logitech G Pro นะครับ G Pro Wireless ไม่มี Superlight นะแค่ G Pro เฉยๆตัวนี้ใช้มา 3 ปีแล้วทนมาก อึดจริงบอกเลยส่วนพวกตั้งค่าเมาส์ใน Control Panel ก็จะเป็นแบบมาตรฐานเลยนะครับไม่มีอะไรเลยไม่ได้ปรับอะไรเลย ก็ตามนี้เลยนะครับคนดูส่วนตั้งค่า NVIDIA Control Panel ผมก็ปรับแค่นิดๆหน่อยๆนะครับทุกคนก็สามารถดูตามผมได้เลยนะครับ สำหรับใครที่ปรับตามผมแล้วมันรู้สึกว่ามันหน่วงรู้สึกว่ามันไม่โอเคก็ผมแนะนำนะให้มาติ๊กตรงนี้เป็นอันที่3นะครับแล้วก็เลื่อนไปทางซ้ายสุดเลยนะครับมันก็อาจจะช่วยลดอาการหน่วงของทุกคนได้นะครับก็ลองปรับใช้กันดูแล้วก็มีอีกหนึ่งวิธีนะครับที่มันจะทำให้คอมของทุกคนลื่นขึ้นได้อาจจะนิดนึงหรือว่ามากๆสำหรับคอมบางเครื่องนะผมไม่ชัวร์ว่ามันจะลื่นขึ้นทุกเครื่องหรือเปล่าผมแนะนำนะให้ทุกคนมาตั้งค่าตรงนี้แล้วก็กดติ๊กออกให้หมดทุกอย่างนะไอ้ที่มันติ๊กถูกเนี่ยคือติ๊กออกให้หมดเลยนะครับทุกคนแต่เราก็ต้องแบบว่าแลกมากับแบบว่าพวกภาพแอนิเมชันเรามันอาจจะไม่ smooth คอมเราอาจจะแบบ กดปิดนั่นปิดนี่อาจจะไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างคลิปที่ผมเล่นใน BlueStacks Msi 5 นะครับไปดูความลื่นและความคมของเจ้าตัว Bluestacks Msi 5 ตัวนี้กันเลยครับ
Every time I see a name nowadays, it's all wrong. I ain't never thought I'd hold this hate for so long. I'm trying to fix my ways, I'm so gone. But it's fuck it, 'cause my life's going straight, it goes on. In a blacked out whip, same color as my heart.
อะแล่น
Going 80 in a 6-speed, drifting through the yard. Always wondering if you miss me, huh? Maybe not. Regardless of the answer, I can promise you I'm gone. Gathering my feelings that I put them all together. I can feel the way you treated me was colder than December.
เย็ดอะไรยะจูบ เลยเหรอ
Every day with you was different, it was never getting better. Always told me that I need you, but I'm thinking that I never said I don't need it no more. I threw it all on the floor. I just keep walking around in circles, been revolving the doors. You kept on pulling my cords, and never heard me, you swore. I think I finally turned the tables, knew you missed me, oh Lord.
คนละ สองเลย
This shit was tragic, straight down the ashes.
โอ้ดูมาให้นิดเดียว
In the dark, you was capping.
โอ้ยิงสาม
You played it smart
ชุบเลย
start, it was classic. No more restarts,
มีเดี๋ยวชุบไอทิวอ่ะ
bad bitch,
เอาสุดอยู่แล้ว
better.
ว่าใคร
Take the pressure off.
กูได้ไม่เคยพี่
Always let me down,
ทิวโอ้ไอ้ขับได้
แบบนี้
ผมช่วย
ทิวเอาให้หมดทิว ทิวไฮไลท์สวยตัวนึง
เอาสุดอยู่แล้วเอาสุดอยู่แล้วทิว
ทิว
โอ
สวย
้
Blacked out whip, same color as my heart.
โอเคครับทุกคนในคลิปนี้ผมก็ได้สอนไปหมดเลยทั้งการโหลด BlueStacks Msi 5 การตั้งค่าในเกมตั้งค่าพวก BlueStacks อะไร ตั้งค่าให้คอมลื่นนี่ผมก็แจกไปหมดแล้วนะครับผมสอนหมดทุกอย่างเลยไม่มีกั๊กไม่มีหมกสักอย่างเลยนะครับส่วนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับใครที่อยากให้ผมสอนอะไรหรือว่าบอกอะไรให้ทุกคนคอมเมนต์มาได้เลยนะครับก็คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้แล้วครับทุกคนก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ